โอเค สวัสดีครับว้ายยินดีต้อนรับเข้าสู่ เคสไอเกมเมอร์นะฮะ ตอนนี้อยู่กับผม Dark_indeketer และที่กำลังรับชม เกมที่กำลังรับชมอยู่ก็คือ X3 นะไอ้หมาอย่ายุ่ง
ไหนโทรศัพท์ไหน
ไอ้ถุงเงิน
โทรศัพท์อ่ะ
โอ้ย นั่นผมไม่ได้ทำ ผมไม่ได้ทำ no ไม่รู้อยู่ไหนอะ อ๋อ เว้ย เอ้า เฮ้ย ไม่ใช่ผม นั่นฝาแฝดผม มันไม่ใช่ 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 เชื่อกูได้ไหมเนี่ยบอกว่ามันไม่ใช่ก็ไม่ใช่สิวะ เว้ยเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ โอ้ย ดังชิปเป่ง
โอ้ตกใจเลยหนูอ่ะ
เงียบเงียบ เฮ้ย แปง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 กว่าจะโดนนะมึง กูคือสตีฟว่ะ นี่กด
ทำไม ไป
อย่ายุ่ง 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 เรื่องของสายลับ นี่ขวด ทุบทีเดียวแตกเลย ทั้งหัวทั้งขวด ไอหัวขวด
ฮะ
เอาน้ำให้หน่อย
โอเค วันนี้ก็มากับท่านแฟรงค์แล้วก็ใครวะน่ะ
มาอีกแล้ว
มาทำไมเนี่ย
อ่ะ ก็มา อันนั้นตอนที่พี่อัพกลับมาน่ะ
เฮ้ย นี่ เงียบ
ไอ้ปื้มมันนั่งข้าว
คนกำลังแคสเกมอยู่ เข้าใจไหมไอเด็กเวน
น้ำให้หน่อย บอกนี่ เดี๋ยวมึงบอกว่ามึงอยู่บ้านพี่
เฮ้ย โอ้เจ้าเจ้าเจ้าโอ้เกมไม่สมจริง
บ้านอันนี้
เอ้ย
ก็อยู่บ้านนั่น
นี่ อุ้ยเชี่ยยิงโดนได้ไง
นี่ไม่ใช่บ้านนาหนองนะคะ
ก็
เงียบ
นี่มันอันนี้ค่ะ
เงียบ
น้ำอยู่ไหน
ไปหาเอาเอง
ชี้แก้อยู่ไหน
เก็บกระสุนครับ ตอนนี้ยิงได้ยังวะ ตายไปอีกหนึ่ง
แกอยู่บ้านเดียวกันกับไอ้อีฟเลยเหรอ ฮะ แอม จริงอ่ะ
เช็ดเคดูหนัง ดูหนัง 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 ไม่เห็นมีอะไรนั่งดูอยู่ตั้งนาน ลองสำรวจครับสำรวจ เล่นนัดเดียวเกือบตายเลยหรือ สำรวจครับ คงจะ เรามีกระจก เด็กแถวบ้านมากวนบ่อย ก็อย่าอินมาก เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยเศษกระจกหยิบขึ้นมา หยิบดิฟ้า เอา นี่ได้มาแล้ว ตาย เซตหยิบได้แล้วครับ โจรพวกนี้มาได้ทุกเวลาเลย <coughs> น่าเก็บ เฮ้ย จู้ เมื่อกี้เหมือนโดด เอ้ยอย่า ที่หลบชั้นดีเลยเนี่ย พังทุบกลายเป็นพังปุ๊บกลายเป็นถั่วซะงั้น เฮ้เฮ้เฮ้ แต่ทางนั้นดีกว่า อู้ลูกซองแย่ฮิว เฮ้ยเป้ง นี่พังทั้งหมด เราคือจอมทำลายล้าง หยิบคนไว้ด้วยสักคน จับปืนนะครับเหมือนในหนังบู๊เลยแปงแปงแปงเฮ้ยทำไมมันอย่างเงี้ย กระสุนหมด หนังบู๊ครับ เกี่ยวอะไรลูกแก้ว
พี่มันไปไหนกัน
ชาร์จกระสุนนี่ครับ อ้าว ชิปเป่งเลย อินเทอร์เน็ตดาวน์โหลด
เอาใหม่
โอเค เริ่มถ่ายใหม่เลยเมื่อกี้มันดับ โปรแกรมแฟลชดับ ก็เลย ต้องถ่ายใหม่เลยอะตรงนี้ผ่านไปไม่ต้องดูหรอกเนาะ มันเล็กๆน้อยๆเองละมั้ง <laughs> เอานะ
เดี๋ยวไปเที่ยวแล้วก็อัน
ทำ คนอะไรไม่รู้ยิ่งโต ยิ่งดูน่ารักอู้ใครต่อใครก็ทัก อ้าว <laughs> เฮดช็อต และระยะใกล้ นี่ <laughs> วีกันเจ๊อย่าโดของผมคนเดียว ใจไม่เจ๊ โดมแล้วมั้ย เฮ้ยย่า
ไม่ถูกกับบอก
แดดไหมน่าจะแดด อู้ชุดเกาะ
แล้วมันอันนี้เหรอขนมน้ำท้องหรือเปล่า
ตุ้มเกิดเป็นโกคันแล้วกิน กิมมี่ RPG ไอพวกไร้มารยาท เล่นบอมกันเลยเหรอฮะ เล่นบอมเลยเหรอ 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 ไม่รู้
ไปเอาดอกบัวไปลอย
ไม่เอา
เอาเลยเอาเลย
ก่อน
system เร็ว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  เฮ้ย นี่ เกียนไปเลย ดับตอนไหนก็ไม่รู้ด้วยดิ นี่แหละคือปัญหา ฟังที่ฉันคนนี้ที่รักเธอมานานคนที่เธอนั้นมองผ่าน เลยมา เธออย่าคิดว่าชีวิตของเธอไม่มีค่า ฉันก็รักษาเธอได้ไหม ไปเลยเออ อ้าว เฮ้ย เป็นไปไม่ได้
เรื่องเงินละมั้ง
โอ้ โอ้โห ไกลเลยงั้นขอคัดสักครู่โอเคแล้วก็กลับกันมาที่เดิม โอ้ย อุ้ยโหมีระเบิดมีระเบิด อุ้ยกำ โดดไปทางระเบิดซะงั้น โดนเทลมีเอ้ยเทลมีนั่นมัน เอ๊ะผ้าอนามัยหรือเปล่าวะ พวกนี้นี่ก็ฉลาดจังนะ นี่ฮะตรงนี้ผมเก็บ RPG ได้ ตอนตัด เอ้าไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อ ทำไมเร็วจังวะ ขึ้นไปบนหอ อย่าไปใกล้อย่างนั้นนะ เจี๊ยบจบแล้ว2 mission ละมั้ง2 mission โอเคจบแค่นี้แล้วครับบ๊ายบายครับ